โอ้ต้องทำความสะอาดทั้งหมดเพราะเชื้อราส่วนใหญ่เราหนึ่งเราไม่รู้สายพันธุ์อะไร
เออ
สองเชื้อราบางสายพันธุ์ผลิตสปอร์ได้คือโคโลนีมันอยู่ตรงสมมติอยู่ตรงขอบตู้เย็นอยู่ตรงยางมันอาจจะผลิตสปอร์ซึ่งทำให้สปอร์ฟุ้งทั่วตู้เย็นแล้วมันก็เข้าไปในระบบข้างหลังของตู้เย็นไอ้พวกคอมเพรสเซอร์
อืม อ๋อ
เราเอาอาหารไปถ้าอาหารเราไม่คลุมพลาสติก wrap สมมติเอาแซนด์วิชไปล้นๆสปอร์ก็มาเกาะขนมปังแล้วมันก็จะเสียไวแล้วก็เป็นสารพิษกับตัวเราดังนั้นถ้าเกิดเชื้อราจริงๆถ้าไม่อยากเปลี่ยนตู้เย็นทั้งหมดเอาออกมาถอดปลั๊กเอาอาหารออกให้หมดทำความสะอาดสบู่น้ำส้มสายชูขัดให้หมดเลย
ก็ก็ ทั้งหมดเลย
แล้วค่อย disinfectant ถ้ามีพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ครับก็ก็เช็ดให้สะอาดโดยเฉพาะตรงที่มันมีเชื้อรา มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า biofilm คือมันจะหนากว่าปกติจนเป็นเมือกๆขัดออกให้หมดแล้วค่อยเอาไปใช้ใหม่
อะฮะ อืม แล้วเราจะล้างระบบหลังตู้เย็นเรายังไงครับ
ล้างไม่ได้ครับ
ไม่มีทางเลยใช่ไหม?
อันนี้คือทำได้ดีที่สุด
ทำได้ดีที่สุดอืม
แล้ว เราไม่สามารถรื้อคอมเพรสเซอร์ข้างหลังได้
<chuckles> ไม่มีแบบตั้งน้ำส้มสายชูไว้ในตู้เย็น แล้วปล่อยให้มันหมุนก็ได้ไหม?
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ได้ได้แต่สมมุตินะคิดเล่นๆสมมุติเชื้อรามันไป
อา โอเค
colonize หรือโตอยู่ข้างหลังข้างหลังตู้เย็นตรงตรงส่วนของคอมเพรสเซอร์ที่เราล้วงไม่ถึงอะแล้วมันหนาเราตั้งน้ำส้มสายชูทิ้งไว้
อืม มัน
มันก็ออกมันก็มัน
มันก็ได้แค่ผิวมันนะ
ถูกต้อง
อา
แล้วไอ้ตัวที่เป็น biofilm ลึกๆตรงนี้จะทำยังไงมันก็ไม่ได้
อาๆ ไม่ได้แล้ว
พอเราไปเสียบตู้เย็นใหม่ไม่มีน้ำส้มสายชูแล้ว
อา
ก็โต